Strap in tight, feel the vibe. Sim racing dreams come alive. Engine roar, glowing light. Ready, set, push the drive.
ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราจะมาแนะนำระบบ eMotorsport นะครับ เราจะมาแนะนำว่าระบบ eMotorsport คืออะไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ระบบ eMotorsport ก็คือเป็นระบบการจัดการแข่งขันออนไลน์นะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะมีรอบการแข่งขันทุกวันครับ โดยระบบเนี่ยของเราเนี่ยจะมีการจัดอันดับผู้เล่นทุกคนที่เข้ามาแข่งนะครับ โดยการใช้การคำนวณของ Elo Rating นะครับ แล้วก็นำคะแนนดังกล่าวเนี่ยมาจัดเป็น Ranking ให้กับผู้เล่นอีกทุกคนในระบบนะครับ เพื่อที่จะดูว่าผู้เล่นแต่ละคนในระบบเนี่ยมี Ranking ความเก่งกาจความเร็วอยู่ในระดับไหนนะครับ รวมถึงมีการใช้ระบบ Safety Rating เข้ามาเพื่อจัดอันดับจัด Ranking ความปลอดภัยของนักแข่งแต่ละคนด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังมีการเก็บคะแนนสะสมนะครับของการแข่งขันในแต่ละซีรีส์นะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยนักแข่งทุกคนที่เข้าร่วมเนี่ยครับจะมีคะแนนเก็บทุกคนนะครับ จะแตกต่างกับตัว Elo แล้วก็ตัว เอส อาร์ หรือ Safety Rating นะครับ เพราะว่าคะแนนสองส่วนแรกเนี่ยจะมีการเสีย มีการได้การเสียนะครับ เมื่อจบการแข่งขันก็มีการคำนวณทุกครั้งนะครับ แต่ระบบคะแนนสะสมก็คือทุกคนก็จะได้คะแนนเมื่อเข้ามาแข่งนะครับ แต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ระบบเรานะครับรองรับอยู่ สอง เกมนะครับ ก็คือ Assetto Corsa Competizione แล้วก็ Assetto Corsa นะครับ โดยในระบบของเราเนี่ยนอกจากจะมีการเก็บคะแนนสะสมแล้ว มีการคำนวณ Elo Rating แล้ว มีการคำนวณคะแนนของ Safety Rating แล้วเนี่ย เราก็ยังมีการเก็บสถิติของผู้เล่นทุกคนที่เข้ามาแข่งนะครับ ทุกการแข่งขันทุกรอบที่วิ่งนะครับ จะมีการเก็บสถิติอยู่ในเว็บไซต์ของเราทั้งสิ้นนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการจัดสถิตินะครับ ให้นักแข่งทุกคนหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาดูสถิติเนี่ยจะได้เห็นว่านักแข่งแต่ละคนในระบบของเราเนี่ยมีสถิติการแข่งขันเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่น เอ่อ เวลาในรอบ Qualify และในรอบ Race ของแต่ละสนามของนักแข่งทุกคนจะถูกนำมาจัดอันดับนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูพวกคะแนนต่างๆ พวกนี้ได้ยังไงนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บแล้วก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเมนูด้านบนนะครับ ผู้เล่นหรือผู้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ โดยส่วนแรกเนี่ย จะเป็นส่วนหน้าแรกนะครับ ส่วนหน้าแรกเนี่ย จะเป็น หน้าของ ตารางการแข่งขันนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นตัว เอ ซี ซี แล้วก็ เอ ซี นะครับ ถัดจากตัวเกมนะครับ หลังจากเราเลือกตัวเกมแล้ว ข้างล่างจะเป็นรายการการแข่งขันนะครับ หรือก็คือซีรีส์นะครับ โดยอย่างของ เอ ซี ซี ตอนนี้เราจะมีการแข่งขัน สอง รายการก็คือเป็น จี ที ที Sprint Race ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ จี ที ที Endurance นะครับ เป็น Weekly Endurance ก็คือ จะมีการแข่งขัน หกสิบ นาทีต่อ race นะครับ การแข่งขันของ Endurance เนี่ยจะมีการจัดแข่งทุก week นะครับ อย่าง week นี้ก็จะเป็น Red Bull Ring นะครับ week ถัดไปก็จะเป็น Brands Hatch นี่อย่างนี้นะฮะ เราก็จะมีจัดแข่งไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันในแต่ละซีซั่นก็จะมีช่วงเวลาเราจะประกาศผ่านหน้าเพจนะครับ โอเค ในส่วนที่สองนะครับ Recent Session Recent Session ก็คือเป็นหน้าที่แสดงรายการแข่งขันที่จบไปแล้วนะฮะ การแข่งขันที่จบไปแล้วเนี่ยจะมาแสดงในหน้านี้ โดยผู้เล่นหรือผู้ชมที่สนใจจะดูผลการแข่งขันนะฮะ สามารถกดเข้าไปดูที่ตรง Race Detail หรือจะกดที่รูปก็ได้นะครับ อย่างเช่น Race อ่า Race Race นี้นะฮะ พอเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีแท็บทั้งหมด สี่ แท็บนะฮะ แท็บแรกก็จะเป็น Race Result แท็บที่สองเป็น Qualifying Result นะครับ แท็บที่สามเป็น Entry List นะ แท็บที่สี่เป็น Parc Fermé เบื้องต้น Entry List ก็คือรายชื่อผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดว่ามีใครบ้าง ประเทศอะไร ใช้รถอะไรนะฮะ Elo Rating อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ มี Ranking และ เอส อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่ อย่างเช่นคุณสุริยะปทุมทองนะฮะ ตอนนี้มี Ranking อยู่ที่ Rank Silver นะฮะ แล้วก็มี เอส อาร์ อยู่ที่ Rank C นะครับ โดยมี Elo Rating อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะฮะ ส่วน Qualifying Result ก็คือผลการ Qualify ของการแข่งขันนั้นนะครับ ก็จะแสดงว่าในแต่ละคนเนี่ยวิ่งไปได้รอบที่ดีที่สุดคือเวลาเท่าไหร่นะฮะ วิ่งไปทั้งหมดกี่รอบ และใน ในรอบนั้นเนี่ย sector แต่ละ sector เวลาเป็นยังไงนะครับ สีม่วงก็คือเป็นรอบที่เร็วที่สุดนะฮะ ส่วนของในส่วนของ sector คือเป็น sector ที่เร็วที่สุดนะครับ Race Result Race Result ก็ก็คือผลการแข่งขันของ race นั้นนะฮะ โดยที่จะแสดงว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยแข่งไปทั้งหมดกี่รอบ เวลาที่ขับไปทั้งหมดกี่นาทีนะฮะ รอบที่ดีที่สุดของตัวเองเท่าไหร่ ได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะส่วน Elo หรือ เอส อาร์ จะได้หรือเสียเท่าไหร่เนี่ย เราดูได้จากตัวข้างล่างตรงนี้นะฮะ อย่างเช่นคุณสุริยะปทุมทองเนี่ย session นี้ได้ Elo ไป เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ได้ เอส อาร์ ไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ นอกจากนี้เราสามารถที่จะดูเวลาของแต่ละรอบของนักแข่งแต่ละคนได้นะครับ โดยการกดเครื่องหมายลูกศรตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงว่าคุณสุริยะปทุมทองเนี่ยแข่งไปวิ่งไปทั้งหมด สิบ รอบ เวลาแต่ละรอบคือเท่าไหร่ รอบไหนคือรอบที่เร็วที่สุดของเขานะฮะ ส่วน sector ไหนคือ sector ที่เร็วที่สุดของเขาก็จะแสดงเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยคือรอบที่ invalid นะฮะ ก็คือรอบที่มีการวิ่งออกนอก track เราสามารถที่จะดูของนักแข่งทุกคนได้นะครับ อ่า อย่างของคุณเอกพงศ์นะครับ ก็เวลาที่เร็วที่สุดก็คือ สองนาทีหกจุดสี่หนึ่งเก้า นะครับ ก็ตรงนี้ก็นักแข่งหรือว่าผู้ที่สนใจสามารถเข้ามากดดูได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จบในส่วนของ Recent Session นะครับ เราสามารถดูย้อนหลังไปได้ประมาณ สิบ กว่า race นะครับ ในหน้าที่ สาม ก็คือ Driver Standing Driver Standing ก็คือจะเป็นหน้าที่แสดงคะแนนสะสมของแต่ละซีรีส์ที่นักแข่งแต่ละคนเข้าแข่งนะครับ รวมถึงแสดงรายละเอียดต่างๆของนักแข่งคนนั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกไว้เป็นเกม Assetto Corsa ในซีซั่นสองนี้นะฮะ ในซีรีส์ Eco Cup นะฮะ ก็จะแสดงว่าจะแสดงผลว่านักแข่งแต่ละคนมีใครบ้างที่ได้ลงแข่งขันรายการนี้ และมีคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้น้องหมูตุ๋นนพรัตน์นะฮะ ก็อยู่ที่หนึ่งนะครับ ยืนโพเดียม ที่คะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า คะแนนนะครับ แข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด race ในซีรีส์นี้ชนะไป แปด ครั้งนะครับ ได้ขึ้นโพเดียม สิบ ครั้ง ตอนนี้น้องหมูตุ๋นมี rank อยู่ที่เป็น rank Gold นะครับ แต่มี เอส อาร์ อยู่ที่ F ก็คืออาจจะเกิดเหตุชนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็นักแข่งคนอื่นๆก็อย่างเช่นคุณซิกบอย คุณอาร์ตี้นะครับ แล้วก็คุณเต้ สี่หกกาลาด ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากดูอะไรซีรีส์อื่น อย่างเช่นถ้าผมอยากจะดูซีรีส์เอ่อ Formula โฟร์ Champion เราก็สามารถกดเลือกที่ตรง drop down ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะแสดงผลของนักแข่งคนอื่นขึ้นมานะครับ ก็เป็นซีรีส์อ่า Formula โฟร์ Championship น้องหมูตุ๋นแข่งไปทั้งหมด สิบหก race ชนะ หก มี สิบ โพเดียม คะแนนสะสมของซีรีส์นี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ถัดมาเป็นคุณนิกอีโว น้องสแตมพิชยุทธสุเมรัตน์ แล้วก็ Red Green Scarlet และคุณศิวัตรโยอินนะครับ ส่วน เกมอื่นๆ อย่างเช่นเกม Assetto Corsa Competizione ก็สามารถดูได้นะครับ เราก็แค่เลือกนะครับ แล้วก็ดูว่าเราจะดูซีรีส์ไหน อย่างเช่น จี ที Endurance ในซีซั่นสองเนี่ย ก็จะดูว่าใครอยู่ที่ หนึ่ง ที่ สอง มีคะแนนเท่าไหร่ แข่งไปทั้งหมดแล้วกี่ race อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือดู Sprint Race เราก็กดตรงนี้ได้นะครับ จริงๆ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกซีซั่นได้นะครับ เพียงแต่ว่าบางซีรีส์เนี่ย มันจะมีคะแนนแค่ในบางซีซั่นเท่านั้น เราอาจจะเพิ่งมาเปิดในซีซั่นสอง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถเลือกตัวเลือกตรงนี้ได้นะครับ ข้างล่างก็จะดูว่านักแข่งอันดับที่ล่างๆลงไปมีใครบ้าง อย่างนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของคะแนนสะสมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในหน้าของ Ranking นะครับ ในหน้าของ Ranking เนี่ยจะเป็นหน้าที่แสดง เอ่อ คะแนน Ranking ของ Elo Rating ของนักแข่งในแต่ละเกมนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สอง เกมก็คือ Assetto Corsa และ Assetto Corsa Competizione นะครับ โดยในหน้าเนี้ย คือหน้าที่แสดง performance จริงๆของนักแข่งนะครับ เพราะว่าคะแนน Elo คือคะแนนที่แสดง performance จริงๆของนักแข่งคนนั้นนะครับ ไม่ใช่คะแนนสะสม คะแนนสะสมจะเป็นคล้ายๆกับคะแนนความขยันนะครับ ยิ่งหากมาแข่งเยอะ ไม่ต้องจบที่หนึ่ง แต่แข่งเยอะ จบอันดับต้นๆ บนๆ ก็มีคะแนนสะสมเยอะ ก็สามารถขึ้นไปยืนบนโพเดียมได้นะครับ แต่คะแนน ranking เนี่ยจะมีการได้และการเสียในการแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดมาแข่งบ่อยแต่แพ้เยอะ ranking ก็ตกนะ หรือถ้ามาแข่งบ่อยแต่ชนะเยอะ ranking ก็ขึ้นนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะแสดงนะครับของนักแข่งทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ด ท่านนะครับ เราก็สามารถดูได้เลยว่าแต่ละคนอยู่ rank เท่าไหร่นะครับ หรือเราอยู่ rank ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะแสดงทั้ง Elo Rating แล้วก็ Safety Rating นะครับ โอเค ในส่วนถัดไปเป็นส่วนของ Statistic ในส่วน Statistic ตอนนี้เรามีเพียงแค่ตารางเวลา Fastest Lap ของฝั่ง เอ ซี ซี เท่านั้นนะครับ โดยเราจะแสดงเวลาทั้งในรอบ Race และรอบ Qualify สามารถเลือกดูได้นะครับ สามารถเลือกซีซั่นได้ว่าเราดูเวลาของซีซั่นไหนนะครับ หรือดูทุกซีซั่นรวมกัน เบื้องต้น อ่ะ สมมุติเราอยากจะดูคะแนนของสนาม อ่ะ ดูเวลาของสนาม Hungaroring นะครับ ของเกม เอ ซี ซี เราก็เลือก Hungaroring อ่ะ ในส่วนของ Race ถ้าเราจะดูเฉพาะซีซั่นหนึ่ง เราก็กดเลือกซีซั่นหนึ่ง ถ้าเราจะดูเฉพาะซีซั่นสอง เราก็กดเลือกซีซั่นสอง แต่ถ้าเราจะดูทุกซีซั่นรวมกัน ก็เลือก All Season นะครับ อันนี้คือเวลาในส่วน Race แล้วเราก็สามารถดูเวลาในส่วนของ Qualify ได้ด้วยนะครับ ใน statistic หรือสถิติตรงนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกความเร็วของนักแข่งแต่ละคนได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาที่นักแข่งแต่ละคนทำได้จริงๆใน race มาแสดงผลนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งใน race เนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เราอาจจะหาจังหวะในการวิ่งรอบที่ดีๆของเราได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรงส่วนนี้คือค่อนข้างจะสะท้อนเวลาจริงของนักแข่งนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะมากดดูได้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วน Track License นะครับ ส่วน Track License เนี่ยจะเป็นส่วนที่อธิบายว่าเราจะสามารถที่จะทำการสอบใบขับขี่เพื่อเข้าไปแข่งเกม เอ ซี ซี ได้อย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้ระบบของเรามีแค่การสอบใบขับขี่เฉพาะในส่วนของ เอ ซี ซี เท่านั้นนะครับ ในฝั่งของ เอ ซี หรือ เอ ซี ภาคแรกเนี่ยจะยังไม่มีการสอบใบขับขี่นะฮะ ทุกนักแข่งทุกคนที่ลงทะเบียนมาสามารถที่จะเข้าแข่งทุกซีรีส์ได้ของ เอ ซี โดยทันทีนะครับ ถัดไปในส่วนของ User Profile นะครับ User Profile จะแสดงข้อมูลส่วนตัวของผู้เล่นเอง หรือจะเป็นข้อมูลของคนอื่นๆได้นะฮะ โดยการอย่างเช่นเรากดดูที่ Ranking นะฮะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูของผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ ในส่วนของโปรไฟล์เนี่ยจะแสดงข้อมูลต่างๆของเรา เช่น เรามี rank ของ เอ ซี ซี หรือ เอ ซี เท่าไหร่นะครับ รูปโปรไฟล์ยังไง ประเทศอะไรนะครับ อยู่ในระดับ ranking เท่าไหร่ เอ ซี ซี Elo เท่าไหร่ เอ ซี Elo เท่าไหร่นะครับ เอส อาร์ เท่าไหร่ แข่งไปแล้วกี่ครั้ง ชนะกี่ครั้ง คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นโพเดียมกี่ครั้ง คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการแข่งขันนะครับ รวมถึงสถานะของเป็น Subscription นะครับ ส่วนด้านขวาตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนฟีเจอร์พิเศษของ Supporter นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลการแข่งขันย้อนหลังของผู้เล่นเองนะครับ โดยเราที่จะสามารถที่จะกดไปดู Race Result ได้นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลของการแข่งขันนั้นนะครับ เหมือนอย่างที่เราไปดูในหน้า Recent Session นั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของผู้เล่นที่เป็น Supporter นะครับ ที่ได้ทำการ Subscription เข้าระบบของเราเนี่ย ก็จะมีฟีเจอร์พิเศษอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น ฟีเจอร์ Elo Progression นะครับ ฟีเจอร์ Elo Progression ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่จะบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเก็บ Elo หรือเสีย Elo ไปเท่าไหร่นะครับ เรามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ ตรงข้อมูลกราฟตรงเนี้ยเป็นการแสดงข้อมูลคร่าวๆเพื่อให้ผู้เล่นได้รู้นะครับว่าตอนเนี้ยเรามีฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะช่วงนี้ฟอร์มตกหรือช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยเก่งในแต่ละสนามนะครับ ก็จะมาดูตรงนี้ได้ว่าโอเค ช่วงนี้เราฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนที่สอง แท็บที่สอง ตรงนี้ Best Lap Progression Best Lap Progression ก็คือเป็นการแสดงเวลาของสนามแต่ละสนามที่เราแข่งนะครับ ว่าเวลาที่ดีที่สุดของ session แต่ละเซตของการแข่งขันแต่ละ race เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นสนามฮังการอริงนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ race หรือ Qualify ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าโอเค ในวันที่ แปด กรกฎาคมเรามี Best Lap อยู่ที่ หนึ่งนาทีสี่สิบห้าจุดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ วันถัดมา race ถัดมา เรามีเวลาที่ หนึ่งนาทีสี่สิบห้าจุดหนึ่ง อะไรเงี้ย ลดลงเล็กน้อยนะฮะ Race Improvement ก็คือลบ ศูนย์จุดแปดเก้า นะฮะ ก็คือเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็เราจะได้ดูพัฒนาการเวลาของตัวเองได้นะครับ ว่าในแต่ละสนามเรามีพัฒนาการเป็นอย่างไรนะรอบที่แดงๆเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะเป็นรอบที่เราอาจจะไม่ได้วิ่ง หรือเป็นรอบที่ เอ่อ ฝนตกหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ อย่างเช่น race นี้น่าจะเป็น race ที่ฝนตกนะฮะ วิ่ง สองนาทีสิบเจ็ด อย่างเงี้ย เราก็อาจจะดูเวลาตรงส่วนอื่นว่า โอเค ช่วงนี้เราวิ่งได้ค่อนข้างคงที่นะ ไม่มีเวลาแกว่ง อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์เสริมของ Supporter อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะดูย้อนหลังการแข่งขันของเราเองไปได้จนถึง race แรกที่เราเคยเล่นในระบบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ขอบคุณสำหรับ Supporter ที่คอยช่วยเหลือ support ค่าเซิร์ฟเวอร์ให้กับเรานะครับ รวมถึงในอนาคตเราก็อาจจะมีฟีเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ให้กับผู้เล่นที่เป็น Supporter นะฮะแต่ขอยืนยันว่าจะไม่ได้เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ผู้เล่น อ่า ได้เปรียบหรือเร็วกว่าผู้เล่นคนอื่นนะครับ รวมถึงผู้เล่นที่เป็น Supporter เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าแข่งขันได้จนถึงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันนะครับหากใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปสมัครเป็น Subscriber ได้ทางตรงส่วน Section ของ Subscription ตรงนี้นะฮะ ถ้ายังไม่ได้สมัครจะมีปุ่มให้เรากดเพื่อสมัครนะครับ สามารถกดไปเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมาปรากฏหน้านี้นะฮะ ก็ ทำลองอ่านเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่าอยากจะสมัครเป็นแบบ หนึ่ง เดือน เป็นเดือนต่อเดือน หรือจะแบบ สาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆ เราก็ได้อธิบายไปตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปอธิบายนะฮะ ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่ ก็ ยังไงใครสนใจนะครับ สามารถที่จะเข้ามาแข่งขันกับเราได้นะครับ ถือเป็นการฝึกฝน เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันใหญ่ในอนาคต หรือเข้ามาเล่นเพื่อความสนุกสนาน แต่อาจจะมีความจริงจังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าระบบเราเนี่ย มีสจ๊วตที่ทำการตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีการ report เข้ามาด้วยนะครับ หากมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับ มีการชน มีการปะทะกันเนี่ย เราจะมีวิธีการ report การแข่งขันพวก อ่า เหตุการณ์พวกนี้ หลังจบการแข่งขันอีกทีนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า เราจะทำการเข้าเล่นได้อย่างไรนะครับ เราต้องสอบแบบขี่ยังไง เราต้องกดตรงไหน เมื่อถึงเวลาแล้วเราจะเข้าเล่นได้อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายข้อมูลส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนคลิปถัดไปก็อาจจะเป็นข้อมูลอื่นๆที่ผู้เล่น ถามกันเข้ามาบ่อยนะฮะ อย่างเช่น หากเกิดเหตุการณ์ชนกันในการแข่งขัน เราจะสามารถร้องเรียนได้อย่างไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็จะมาอธิบายไปทีละเรื่องนะครับ สำหรับวันนี้ นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณ supporter ทุกคนนะครับที่ support กันเข้ามานะฮะ รายชื่อก็ อยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ
Skies. In my rig, pure delight. Racing dreams touch the sky. Gear up your mind, time to fly into the screen. We collide, fast and fierce we abide. Racing hearts side by side. Minutes merge in slow bite.